สวัสดีครับอยู่กับช่อง Dee-Day Studio อีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้จะมา เหมือนรีวิวเล็กๆนะครับแนะนำเครื่องมือนะครับสำหรับช่างนะครับ ก็คือเครื่องมือนะครับ ตัดแผ่นโลหะนะครับนี่นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับใช้คู่กับสว่านนะครับทั้งมีสายและไร้สายนะครับแต่ถ้าไม่มีสายก็จะสะดวกกว่านะครับเพราะว่า พกติดตัวไปตัดได้ทุกที่นะครับที่ไม่มีไฟนะครับก็เพียงแต่เราถ้า ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆมีสว่านตัวเล็กนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับ อุปกรณ์เสริมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ตัดนะครับก็จะมี1ชุดตัวนี้นะครับหัวก็สวมเข้าไปในหัวสว่านนะครับก็ไม่ยากนะครับอีกท่อนหนึ่งก็จะเป็น คานเหล็กตัวนี้นะครับ มายึดกับตัวด้ามจับนะครับ ก็จะขันน็อตเบอร์10ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสปริงนะครับสปริงไว้คล้องล็อกนะครับตัวนี้ คล้องล็อกเพื่อไม่ให้ก้านตัวนี้มันโยกนะครับเพื่อไม่ให้ตัวนี้มันเคลื่อนนะครับมันล็อกกับด้ามไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องช่วยตัดแผ่นโลหะนะครับ แผ่นสันไทยแผ่นสังกะสีนี่นะครับ เดี๋ยวจะมาตัดดูว่ามันใช้งานได้จริงไหมครับ ด้วยราคา นะครับ ไม่ถึง200 บาทนะครับ 100 กว่าบาทก็มีนะครับ200 กว่าบาทก็มีนะครับแล้วแต่ร้านนะครับ เดี๋ยวนี้เข้าไปใน เว็บไซต์นะครับขายของทั้ง Shopee Lazada ก็เห็นเพียบนะครับหรือว่าเพจขายของนะครับราคาค่อนข้างถูกนะครับ เมื่อก่อนยังไม่มีอุปกรณ์ทดแรงหรือว่าอุปกรณ์ช่วยงานเยอะขนาดนี้นะครับ เราจะซื้อที่หนึ่งก็จะใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะหรือว่าถ้าเราจะใช้กรรไกรก็ อย่างนี้มันก็ ตัดได้เหมือนกันนะครับแต่มันไม่สะดวกเรานะครับมันไม่ค่อยเร็วนะครับ ก็ตัดได้เหมือนกันนะครับเป็นกรรไกรนะครับ สังกะสีก็ตัดได้นะครับ แต่พอมาเป็นตัวนี้นะครับมันก็จะตัดได้เร็วขึ้นนะครับ อุปกรณ์เสริมแรงช่วยตัดแผ่นโลหะนะครับ ประกอบไปด้วยส่วนที่1นะครับเป็นหัวนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีคานนะครับล็อกกับด้ามนะครับแล้วก็สปริงนะครับ ขันด้วยน็อตตัวนี้นะครับ ในกล่องนี้นะครับก็ อันนี้สั่งผ่านเพจนะครับก็จะมีอุปกรณ์ หกเหลี่ยมนะครับ ไว้ใช้เกี่ยวกับ การ service นะครับแล้วก็ประแจ เบอร์10นะครับตัวเล็กนะครับกับประแจน่าจะเบอร์8นะครับตัวนี้นะครับในกล่องนะครับ ประมาณ200 บาทก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ เดี๋ยวจะมาตัดแผ่นโลหะให้ดูนะครับนี่เป็นแผ่นเมทัลชีทนะครับขนาดน่าจะประมาณ 3.5 นะครับ ตัดได้สะดวกเลยนะครับ ตัดได้เร็วนะครับใครที่ไว้ทำงาน DIY หรือซ่อมบำรุงบ้านตัดแผ่นเมทัลชีตนะครับมุงหลังคาหรือว่ามุงฝาผนังนะครับอื่นๆนะครับก็จะทำงานได้สะดวกนะครับ เพื่อตัดสังกะสีนะครับ อันนี้มันผุหน่อยนะครับสังกะสีนะครับ แนะนำเหมาะสมจริงๆก็คือ เหมาะสำหรับแผ่นเรียบนะครับจะทำงานได้เร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ว่ามันถ้าเป็น2แผ่นนะครับ 3.5 บวก 3.5 ประมาณ7นะครับ7มิลนะครับมันจะตัดได้ไหมนะครับมันจะมีแรงพอที่จะ ตัดแผ่นโลหะอันนี้2แผ่นนะครับ2แผ่นนะครับ เมทัลชีตประมาณขนาด 3.5 นะครับ2แผ่นก็เป็นประมาณ7มิลนะครับ2แผ่นนะครับ นี่2แผ่นนะครับ ขาดแล้วนะครับ2แผ่นนะครับ ลองอีกทีครับ จับด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าตัดแผ่นโลหะนะครับเพราะว่ามันจะมีความคมตรงขอบสันนะครับ ก็ให้ดึงหัวตรงๆนิดนึงนะครับแล้วก็ดันช่วยดันนิดนึงนะครับ2แผ่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู3แผ่นนะครับว่าเป็นยังไง3แผ่นนะครับ ว่ามันจะตัดได้ไหมนะครับจะตัดได้กี่มิลนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือตัดแผ่นโลหะขนาดนี้นะครับ 3.5 3แผ่นนะครับ ประกบกันนะครับ3แผ่นจะตัดได้ไหมครับ มันเคลื่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับมันเคลื่อน ผมต้องกดลงนิดหนึ่งกับพื้นนะครับมันเคลื่อนนะครับ3แผ่นนะครับ3แผ่นตัดได้ครับ แปลว่า3จุด ก็ตัดได้ประมาณ1มิลนะครับแผ่น1มิลแผ่นโลหะ1มิลหรือ1มิลก็ขานี่ตัดได้สบายเลยนะครับ พวกแผ่นซิงค์นะครับแผ่นเหล็กแผ่นอะไรนะครับ ที่เราจะทำงาน DIY ต่างๆนะครับ ผมจะกดลงนะครับ3แผ่นนะครับ อันนี้มันเคลื่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ล็อกไว้นะครับ3แผ่นก็ตัดได้สบายนะครับ เครื่องช่วยตัดแผ่นโลหะนะครับอุปกรณ์เสริมสำหรับหัวสว่านนะครับ ก็ ราคาไม่แพงถือว่าคุ้มค่านะครับเดี๋ยวนี้นะครับราคาถูกนะครับ นี่นะครับ มันจะทำงานนะครับตัวนี้เป็นล้อไว้ดันนะครับตัวนี้ก็เป็นสันกรอบไว้ตัดนะครับ นะครับ ก็ ถือว่าคุ้มค่านะคะแนนเต็ม 10 นะครับ ก็ดีๆก็ ผมคิดว่าให้ 9 เลยครับ 9 ประมาณ 9 เลยครับ เพราะว่า 1 ด้วยความคุ้มค่านะครับ ประมาณ 200 บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มจริงๆนะครับทำให้งานเราสะดวกนะครับ แล้วก็เกิดประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าด้วยราคาที่ย่อมเยานะครับ ทุกคนจับต้องได้นะครับ ผู้ชายก็ ทำได้ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ เด็กก็ทำได้ แต่ด้วยความระมัดระวังก็ควรอยู่ใน การดูแลของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เพราะว่าพวกนี้เป็นของมีคมนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ อาจจะพลาดพลั้งบาดไม้บาดมือได้ วันนี้นะครับคลิป Dee-Day Studio นะครับ อุปกรณ์เสริมช่วยตัดแผ่นโลหะนะครับ วันนี้ Dee-Day Studio ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คลิปเล็กๆ ตัวนี้ในช่องเจริญเติบโตต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ ผมสวัสดีครับ